ในช่วงบ่ายนี้นะคะ เราจะเป็นเมนูที่แบบสามารถทำขายได้แบบสุดๆเลยใครก็ทานได้นะคะ
ค่ะ อา
หมูทอด ไก่ทอดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหมูเนี่ยอาจารย์ให้เลยสองหมูค่ะ
อืม
นั่นก็คือหมูสามชั้นนะคะแล้วก็หมูสะโพกหมูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไก่เนี่ยจะเป็นปีกบนไก่ทอดนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เราจะใช้ วัสดุในการนึ่งข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีหวดนะคะ อันนี้คือหวดเนาะนะคะ แล้วก็มีหม้อนะคะ หม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ฝาปิดนะคะ เราเตรียมไว้ก่อนเนาะนะคะ เริ่มต้นนะคะ อาจารย์ก็จะเปิดไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ เปิดไฟไว้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาหวดเนี่ยค่ะ ใส่น้ำนะคะ หวดต้องเปียกนะคะ หม้อของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะตั้งเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อให้ความร้อนมันหมุนเวียนนะคะ และอุอยู่ในนั้นนะคะ เราสามารถที่จะ นึ่งสอง step เข้าใจเนาะนะคะ step แรกค่ะ นึ่งครึ่งทางประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะ หรือข้าวพอสุกนะคะ จากนั้นเนี่ยใช้น้ำซาวข้าวที่เราซาวเหลือไว้เมื่อกี้ค่ะนะคะ เอามาพรมนะคะ เอามาพรมในข้าวที่เรานึ่งนะคะ ให้ทั่ว จากนั้นเนี่ยเราก็นึ่งต่อจนสุกนะคะ มันจะทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยนุ่มมากขึ้นนั่นเองอ่าทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำซอสนะคะ ซอสตัวนี้นะคะเป็นเบสซอสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมเข้าไปนะคะ พร้อมด้วยเกลือค่ะ นะคะ ผงปรุงรสค่ะ เราสามารถใช้ผงปรุงรสหมูก็ได้นะคะ หรือไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็นพริกไทยค่ะ โอเค เนื้อหมูนะคะ พอเราได้มาแล้วนะคะ ให้เราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ซับเนื้อหมูนะคะ ให้แห้งค่ะนะคะ เราใช้วันนี้นะคะ เป็นส่วนของสะโพกหมูค่ะนะคะ เวลาหั่นเนื้อหมูนะคะ ถ้าเกิดว่าสะโพกหมูเขาแยกส่วนออกมานะคะ ชิ้นใครชิ้นมันอย่างเงี้ยค่ะ เราควรที่จะเลาะตามส่วนของเขาก่อนเสมอนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หั่นนะคะ ให้เป็นชิ้น แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะหั่นเหมือนแบบเป็นหมูแดดเดียวอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นต้องหนานิดนึงนะคะ ชิ้นไม่บางมาก จากนั้นเราจะหั่นหมูสามชั้นนะคะ มาด้วยกันเลย อันนี้จะเป็นสามชั้น หมูนะคะ สะโพกหมูนะคะ แล้วก็ไก่ค่ะนะคะ ทีเนี้ยเวลาเราทำขายจะทำขายปุ๊บ คุณสามารถหมักหนึ่งคืนได้ค่ะ แต่อย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะนะคะ แต่ถ้าแบบอยากให้เซฟจริงๆ คุณต้องนวดค่ะ นวดเคล้าเขาบ่อยๆ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะ ใส่ตัวนี้คนทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้เข้ากัน อันเนี้ยหนักประมาณสามสิบกรัมนะคะ อาจารย์ใส่ไปหกสิบนะคะ โอเค หมูของเราอาจารย์ทำครึ่งสูตรนะคะ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้แค่ครึ่งกิโลค่ะนะคะ อาจารย์ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งกระบวยกับครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสามชั้นค่ะ ประมาณนี้โอเคเนาะนะคะ สามเกลอคือรากผักชีกระเทียมและก็พริกไทยค่ะนะคะ อัตราส่วนหนึ่ง สอง สามค่ะเราจะนวดนะคะ ตัวนี้เข้าไปค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะตักสามเกลอใส่เข้าไป อาจารย์อยากให้หอมเนาะ เราก็จะใส่สามเกลอเข้าไปเพิ่มนะคะ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวซอสนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ จะทำให้สิ่งที่เราทอดเนี่ยหอมมากขึ้น อ่ะพอละสักช้อนหนึ่ง จากนั้นถ้าเป็นปีกไก่แบบนี้เราจะเติมแป้งเข้าไปค่ะ นั่นก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ ตักเลยลูก โอเค เมื่อไหร่ที่เติมแป้งทอดกรอบนะคะ จำเป็นต้องเติมน้ำเข้าไปร่วมด้วยนะคะ ร่วมด้วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ จากนั้นนะคะ พอนวดประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นจะมาที่สะโพกหมูค่ะ อาใส่แป้ง โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวสะโพกนะคะ อาจารย์จะเติมเบกกิ้งโซดาไปด้วยนะคะ แค่สะโพกเมนูเดียวนะคะ ที่ของทอดนะคะ จากนั้นก็จะหมักไว้ค่ะ อันนี้เป็นสามชั้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะ ระหว่างนี้นะคะ สามารถพรมข้าวด้วยน้ำเปล่าได้ค่ะนะคะ หรือน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ อาจารย์ก็จะพรมแบบนี้เลยนะคะ ข้าวจะได้นุ่มๆเนาะ เพราะว่าข้าวของอาจารย์นี่เป็นข้าวเคี่ยวงูนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำแจ่วกันค่ะ ก่อนที่เราจะคั่วนะคะ ใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราต้องไล่ลำดับในการคั่วเสมอนะคะ คั่วจากแห้งไปหาเปียกนะคะ จะได้ไม่ต้องล้างกระทะบ่อยนะคะ อาจารย์ก็จะคั่วพริกก่อนนะคะ พริกจินดาเขียวกับพริกจินดาแดงนะคะ กระเทียมนะคะ ให้หั่นตามขวางแบบนี้นะคะ จะได้คั่วเสร็จง่ายนะคะ ถ้าแบบเราคั่วทั้งเม็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช้าเสียเวลานิดนึง ทั้งหอมทั้งกระเทียมนะคะ หั่นหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นกระเทียมไทยนะคะ ไม่ต้องหั่นนะคะ สามารถคั่วได้เลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็กระเทียมต่อค่ะ เติมน้ำนิดนึงลูก จะได้เร็ว อ่ะสังเกตนะคะว่าพอพอเราแบบน้ำแห้งแล้วนะคะ ก็จะมีเศษต่างๆนะคะนะคะ เกาะอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ตามปกติตามธรรมชาติของเขานะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนมันสุกดีนะคะ จนเหลืองจนหอมอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ ก็ใส่ภาชนะเดียวกันกับพริกที่เราคั่วเสร็จแล้วก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะ หอมนะคะ จะสุกง่ายกว่ากระเทียมค่ะ ในการคั่วหอมนะคะเอ่อหอมอาจจำเป็นไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ค่ะ เขาแป๊บเดียว สังเกตว่าดูยังไงว่าหอมเราสุกนะคะ หนึ่งมันจะใสนะคะ ลักษณะหอมเขาจะใสนั่นเองค่ะ แล้วก็เอ่อให้มันออกเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้นิดนึงค่ะนะคะ แจ่วของเราจะได้แบบมีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เราจะคั่วนะคะ นั่นก็คือมะเขือค่ะ มะเขือใช้มะเขืออะไรก็ได้ อันนี้เติมน้ำหน่อยจะได้เร็วอ่ะเริ่มต้นนะคะ อันนี้อาจารย์จะโขลกกระเทียมไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะต้องเอาใส่ในตัวน้ำตัวที่เราจะทอดนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราทำน้ำพริกค่ะนะคะอ่าเวลาเราโขลกน้ำพริกนะคะ ให้โขลกสามอย่างนี้ก่อนนะคะ มะเขืออย่าพึ่งนะคะ หอมนะคะ กับกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ ใส่ลงไปนะคะมะเขือก่อนที่เราจะหั่นนะคะ ให้ปอกเปลือกมะเขือก่อนนะคะ บดบี้นะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันแบบนี้นะคะ อ่าพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ถ้าใครชอบเปรี้ยวนะคะ บางครั้งมะเขือไม่เปรี้ยว เติมน้ำมะนาวได้ค่ะ แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อ่าเราจะอุ่นน้ำมันไว้ก่อนนะคะ เราจะทอดทีละเมนูนะคะ ไล่สเต็ปน้ำมันเดียวทอดสามทอดเลย จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ ลงไปเลย อาจารย์จะบอกว่าในการทอดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้เขาแห้งดี บางคนชอบแห้งๆ ทอดไฟอ่อน ถ้าใครต้องการที่แบบ หมูนุ่มกำลังดีค่ะ นุ่มๆ ไม่แห้งมากค่ะ ให้ใช้ไฟกลาง กลางอ่อนค่อนไปกลาง เข้าใจนะคะ อ่อนค่อนไปกลาง ถ้ากลางค่อนอ่อนมันจะมาหาอ่อนๆ เข้าใจนะคะ จะค่อนๆไปกลางนิดนึง ไฟแรงนิดนึงอะค่ะ ประมาณเกือบกลางอะค่ะนะคะ มันจะได้แบบไม่กระด้างจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะ อาจารย์ก็จะทอด ปีกไก่ละกัน สูตรนี้นะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเอาเนื้อหมูเนี่ยไปตากแดดนะคะ เป็นเหมือนแดดเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ต้องใส่แป้งนะคะ แค่หมัก แค่พอเขารู้สึกว่าแบบดูดซับน้ำเรียบร้อยปุ๊บเอาไปตากค่ะ แค่แดดเดียวพอค่ะ หรือแค่พอเนื้อหมูตึงๆ แต่ถ้าไม่อยากตากแดดเอาไปอบค่ะ ในอุณหภูมิที่สี่สิบห้าองศาเซลเซียสค่ะนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปทำเหมือนหมูแดดเดียวหรือเนื้อแดดเดียวได้เลยค่ะ อาจารย์ปิดแก๊สแล้วนะ ใช้แค่ความร้อนของเขานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ เวลาเราทำขายนะคะ Delivery นะคะ อันนี้สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับอาหารของเราได้เนาะนะคะ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะคะ